ไม่น่าทำขายจุดติดของพี่
เรื่องขายก่อนได้ ใครอยู่ไอแวนไอแวนไอแวนนะ พี่หลอนพี่พี่หลอนซีโร่ไม่ติดอ่ะลองโทรหามังกรไม่ก็แวนอ่ะ
ซ้อม สองคน
มีใช่ไหมถึงคุยอะไรถึงไม่เข้าใจสักที
ไม่ใช่นะ
แล้วรถผมล่า
งงจริงๆอ่ะได้หนูบอกว่าเข้าใจได้ไง
แม่ไม่มีทรงเลย
แอบนัดเจอกัน
แอบนัดเจออะไร
หก หกศูนย์ห้า
เมื่อกี้ติดเลยนะครับ
ถ้าไม่ติดว่าพี่คิดถึงคนในแก๊งในวันพรุ่งนี้ที่มันต้องเล่นเฟสนะ ไอ้เฮียนี่เจ็บ คืออะไรอ่ะมึงก็พูดดิ
ผมพูดได้แล้วเหรอ
ก็พูดดิ
ในเมื่อผม พูดดีกับคุณผมให้เกียรติพวกคุณแล้ว แล้วคุณแม่งไม่ให้เกียรติอ่ะ ก็ตามนั้นอ่ะไอ้เฉิน
กูลองนานแล้วเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เอาเอา
แม่กูขอทีไว้สัตว์
หยุดหยุด หยุด
มาดิ
เป็นเฮียอะไรมาดิสัตว์
มาดิ
หึ หึหึ
เอ้าแล้วพี่ไปต่อยนั้นนายทำไมอ่ะ
มาดิสัตว์หึ หึ หึ
โอ้ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรใหญ่แล้วอ่ะ
กระจอก
เดี๋ยวใครโดนตัวเพื่อนกูนะ
เจ็บป่ะเพื่อน
ถอย
เมื่อกูเจ็บ
ไม่ใช่
หึสัตว์เก่งเหรอ ทุย ไอ้เหี้ยกระจอก
ไม่เคยมีอาการใช่เปล่า
มึงก็ตายแล้ว บอกบอกลาขับมึงไปเลย
ขอบคุณครับ
ออกไปออกไปเลยออกไปให้หมดเลย
รู้
ออกไป
ถ้าพี่ไม่ออกอ่ะ
ออกแล้วเลยแดก
ไม่ใช่คนเรื่อง
ไอ้ไอ้พะแนง กูถามเพื่อนกูก็ใช้เป็นแต่มีดอะ พวกมึงก็ขับเป็นแต่มอไซค์อ่ะ
วันนี้กระเป๋าอะไรครับ พี่ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยฮะ
ไม่เห็นมันพูดเหรอ ไม่ได้เข้าใจมันนักวะ
ใช่
รถไปไหนพี่
ก็เข้าใจเมื่อกี้ที่คุยกันหนูก็ฟังอยู่แต่มันต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ
นี่พี่ผิดอีกแล้ว
อ่ะพูดไปในคำเนี้ยพี่ผิดอีกแล้วพี่ผิดอีกแล้ว
เข้าใจมันอีกแล้ว ก็เข้าใจแต่แต่มันไม่เข้าใจพี่บ้างวะ
ก็เข้าใจเหมือนกัน
ไม่เห็นเหรอว่าปากดีอ่ะ
โอเค
กูมาเพื่อปั่นนี่จริงๆอ่ะผมมาเพื่อปั่นเว้ยทุกคน
เห็น
ผมเล่นสนุกอ่ะเข้าใจปะ
เห็นว่าพูดใส่กันแหละ
พี่บอกส้มว่าไง
ผมเล่นตึงอ่ะผมก็เล่นได้เว้ยแต่ผมไม่อยาก
ส้มว่าไงว่าอยากเจอยืนกับมัน พี่พูดถูกปะ
ผมผม ผมอยากให้มันสนุกอ่ะเข้าใจปะ
เขาเดินมาเอง
ตึงแล้วเดี๋ยวมันเครียด
ทำไมไม่ไล่มันออกไปอ่ะ อยากคุยกัน
ไอ้เหี้ยนี่ล็อกรถไอ้เหี้ยนี่รู้มาก ไอ้เหี้ยนี่ล็อกรถ เริ่มรู้เริ่มรู้เริ่มรู้ เริ่มรู้งานในพวกนี้
ตอนนี้หนู พูดอะไรไปมันก็ไม่เข้าหัวสมองพี่แล้วแหละ เหมือนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา พอพี่เอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่อะ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่อะ
พี่เอาความคิดเด็กเป็นใหญ่เนี่ยนะ
แม่งเอ้ยเฮีย
ก่อนหน้านี้
คิดแทน
ยืนด่าเพื่อน
พี่เข้าใจส้มทุก
คนนู้นคนนี้
กู
เรื่องนะฮะถามจริง
ก็ใช่ไงนั่นมันก่อนหน้านี้
บังมันยืนด่าเพื่อนเราไอ้เฮีย มึงจะปล่อยมันอย่างนี้เหรอวะ
มันไม่ใช่เพราะส้มหรอกที่ทำให้มันเป็นแบบนี้
ไอ้บัง
กูจะกูแทงมันเลยปะล่ะ
คำเดียว คำเดียวไอ้เฮียผู้หญิงมายืนด่าไอ้เฮียเฉินมึงเคยมีเหรอวะ
โอเค พี่จะบอกว่าเป็นเพราะหนู ใช่ปะ
ไอ้เฮีย
ส้มกอดกับมันเป็นเพราะใครอ่ะ
ไอ้สัตว์
มันกอดคนเดียวหรือเปล่า
มึงไม่ทำกูทำนะไอ้เฮีย
เวง
ตบมือข้างเดียวคงไม่ดังมั้ง
แล้วเราเป็นอะไรกันเนาะหนูถึงกอดเขาไม่ได้อะ เราเป็นอะไรกันเนาะ
มันมีอาวุธ
มันเป็นใครวะไม่ยืนด่าเพื่อนกูเนี่ย
อ๋อสรุปคือพี่เข้าไปเสือกเองใช่ไหม
อ่ะ เป็นใคร ตะคอกทำไม
ไม่หลง เราพูดไปเพื่อนไม่เป็นไรช่างมัน เขาพูดก็ถูกแล้วแหละ กูไม่น่าเข้าไปเสือกชีวิตเขาเลย
ไม่หนูแค่ถามไง
พี่อย่าข้าง <laughs> พี่ก็ข้างเนาะ
ก็ถูกของหนูแหละ พี่เข้าไปเสือกเอง
คือใช่เราคุยกัน หนูก็คุยกับเขาแล้วหนูก็คุยกับเขามาก่อน ไอ้หนูรู้สึกดีกับพี่คือหนูก็รู้สึกดีจริงๆ เข้าใจปะ
เริ่มไม่ไหวละไอ้เหี้ย
แล้วคือที่พี่เห็นหนูกอดกันสมมติถ้าพี่มาบอกหนูตั้งแต่
ด่าเพื่อนกู
เอ๊ะ
แรกว่าเออไม่ชอบไม่อยากเห็น เราก็คุยกันอยู่อะไรอย่างนี้ หนูก็พอจะ
ไอ้เหี้ยหักหน้า
พี่ชายพี่ชาย
เข้าใจนะ
เพื่อนกูไอ้สัตว์
สองวันสองวันสองวัน
พี่ทำขนาดนี้ส้มยังไม่แคร์พี่เลยเหรอ
สองวันเอง
ทำไมพี่บอกอีกเหรอ
แล้วหนูไม่แคร์พี่ตรงไหนอ่ะ
ให้แม่งจบไปที่หัวไอ้สัตว์
นั่นมันคือเรื่องที่หนูไม่รู้อ่ะ
ดูว่าถ้าพี่เห็นแล้วพี่จะรู้สึกยังไงเนี่ยนะ
หนูก็ไม่ได้รู้ว่าพี่จะมาสนใจอะไรหนูจริงจังขนาดนั้นด้วย
อย่าเพิ่งขำดิคนดูผมกำลังอินเลยเฮ้ยอันนี้จริงจัง
พี่เคยทำอะไรแบบให้ส้มรู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีบ้างไหม
อันนี้ไม่ได้ปั่นแล้ว คือมันต้องต้องมีแบบจริงจังบ้างดิวะจะฮาตลอดเลยบ้ารั่วตลอดเลย
เคยทำให้ส้มรู้สึกเหมือนอยู่กับตัวคนเดียวหรือเปล่า
เอออันนี้ผมอินเลย
ถ้าเอาเท่าที่หนูรู้มันก็ไม่มี
มันด่าเพื่อนผมอ่ะ
แต่ไอ้ที่ไม่รู้ก็ไม่แน่ปะ
อินก่อนอินก่อนเออพวกเอง จะรั่วกันอย่างเดียวเลย
ดูสภาพไอ้เฮียนั่น กองเป็นขี้หมาเลย
ก็ให้มันเป็นแบบนี้แหละ
แบบนี้แบบไหน
สองสองวันสองวันเท่านั้น
เขาคงมาได้เท่านี้แหละ
เพื่อนกูขอไปนะไอ้เหี้ย
เฮียแม่งเมื่อไหร่แม่งข้ามวันสักทีวะ
มาได้เท่านี้
เฮียน่ารำคาญชิบหาย
พี่หายไปตั้งหลายวันนะ หนูคิดว่ามันมาได้เท่านี้ตั้งหลายวันแล้วอะที่พี่ไม่ตอบไม่อะไรกลับมา แล้ววันนี้พี่จะมาพูดอย่างนี้อะนะ
มันพลาดที่พี่เองแหละ
ขอบคุณครับ
มันพลาดตั้งแต่เริ่มแล้ว
สี่สิบห้าดาวครับ
พลาดตั้งแต่พี่เอาตัวเข้าไปแลกกันนั้นแล้ว
หยุดรั่วแป๊บนึง
ถ้าพี่ฟังเพื่อนพี่สักหน่อยเรื่องมันคงไม่บานปลายมาถึงตรงนี้หรอก
เรื่องที่พี่ต้องแก้คือ พี่ต้องเลิกปากแข็งก่อน
ครับผม
มันช่วยอะไรได้อะ
แล้วคุณหมอเราได้นานแล้วครับหมอเล่น
พี่อาจจะพูดอะไรให้ส้มได้รู้สึกมากกว่านี้
ไม่เห็นศพเลยตรงนี้เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงนะครับ
พี่เคยพูดกับส้มไปหมดแล้ว
ครับ
ไม่เชื่อพี่ไม่พูด
ไม่เห็นศพเหรอ
ผมไม่เห็นครับผมมองไม่เห็น
เจ๊ผมยกให้เจ๊
มันเหมือนฝุ่นนะครับ
เจ๊เห็นศพตรงนั้นปะเจ๊ยกทีนึงแล้ววางไว้ที่เดิมให้หมอ
ไม่เห็น
พี่เคยบอกส้มไปแล้ว
ครับผมก็มองไม่เห็นเยี่ยม
ใช่ต้องรอเขาตอบเด้งก่อน
อ๋อเจ๊เห็นอุ้มได้เหรอ
แต่แค่ส้มเลิกจะไม่ฟังมันเท่านั้นเอง
หมอหมอเดินไปสิหมอหมอก็เดินเข้าไปหมอเดินเข้าไปบอกเขาดิ
เป็นหมอหรือเป็นสัตวแพทย์ครับ
อืมเอ่อหมอหมอฟันครับฆาตกรรม
พูดถูกไหม
ไปรับโทรศัพท์ก่อนก็ได้มะเผื่อใครที่เขาเป็นห่วงโทรมา
ว่าไงครับอุ้มให้หน่อยดีคุณ
ไล่กระทืบซาหลังเฟด
อุ้ยอุ้มให้หน่อยอุ้มศพให้หน่อย
อุ้มแล้วเห็นไหมนะ
ไหนอ๋อเห็นแล้วครับขออนุญาตศพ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 ชื่ออะไรศพชื่ออะไรรู้ไหม
ศพชื่อคะแนน
คุณแอมบ้า
โอเคครับ
ครับผมผมคงไม่ขอโทษนะครับ เพื่อนคุณปากหาเรื่องเอง
ขอมารยาทนะครับ
แล้วจบเลยพี่
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ลากคุณมาเกี่ยวอยู่แล้ว
เอาแค่นี้ก่อน
ได้ครับ มันเป็นเรื่องของคนสองคนผมพวกผมก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วครับ
พี่หลงเมืองแตกปะ
ก็เถอะ
แต่
นึกนึกว่าเมืองแตกยืนนิ่ง
เล่นซะตกใจเลยพี่ ผมได้ใส่แม่งละ
ไอ้เหี้ยมันน่าจริงมันน่าจริง
เออ
แต่เสียงดังทำไมอะ พูดละขึ้นล่ะ
ไอสัตว์เลย ไม่จะเท่อยู่ได้อีหมาไอสัตว์ เชี่ย เชี่ย
นับถอยหลังสองวันสินะ
สว่างยัง
เออ เชื่อที่ผมพูดแล้ว พี่ขอโทษว่ะ กูเก็บอารมณ์ไม่อยู่จริง
ช่างแม่งดิพี่
เออ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ เป็นที่อะไร
ถ้ามีปัญหาสภาขึ้นมาจริงเดี๋ยวกูลองคุยกันนะดูอย่างน้อยขอให้กูไม่เล่นคนหนึ่งก็ได้
อยากฆ่าก็อยากฆ่าเฟดก็จะแข่ง
ขอบคุณครับน้องอ้อมหนึ่งร้อยดาวครับ
อะไรนะเมื่อกี้บางพูดนะ
ด้วยกันด้วยกัน
ก็เจอกัน
ถ้าไม่ได้เฟดอ่ะก็ตาให้มึงตาสว่างก็คุ้ม
เฮียแต่ของเตรียมมาขนาดนี้แล้ว
อะไรอะ
ไงวะเพื่อน
ถ้าไม่ได้บ้าน แต่คุณค่าของเฮียกลับมามันก็ดี
กูไม่ได้บ้านอ่ะแต่กูได้เพื่อนกลับอ่ะ
ผมยิ่งกว่าคุ้มอีก
เรื่องบ้านเอาไว้ก่อน มาคิดแผนที่จะฆ่าไอ้เหี้ยพะแนงดีกว่า
อืม นับถอยหลังสองวันน่ะ ถ้าสมมติไม่มีเรื่อง ไม่ใช่วันได้บ้านแต่เป็นวันตายของมันน่ะ อยากได้ศพมันแบบไหนอะคิดไว้ด้วยเลย จัดการให้ดูหน่อย
เออเดี๋ยวหลังจบเฟสมันเจอกูแน่ละ หลงแต่มึงเดือดไปนะ
เออลมร้อน
แจ็ค
ใจว่ะ
ลมร้อน
ครับอย่าไปเศร้าเลยเว้ย
เพื่อนรักเหรอวะ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นน้องเวลาทุกอย่าง
เออ
เดี๋ยวแล้วลงตัว
แค่นั้นแหละ
ดีนะกูแบบ ไอ้เหี้ยมึงขออ่ะ
จริง
ถ้ามึงไม่พูดมึงพูดช้ากว่านี้นิดเดียวกูไปแล้วเมื่อกี้
แทงเหรอ
ปรับแรงเขียว
เขาเหรอ
ไปขายยา อะไรเนี่ย
ขอไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยเรื่องมึงมันเสี่ยวจริงนะไอ้สัตว์
เอาหน้าเนี่ย
มึงว่ามันก็เหมือนว่ากูอ่ะ
ทำดีร้อยครั้งไงทำดีร้อยครั้งอ่ะเขาไม่จำหรอก
รัก
กูเฟี้ยวมันก็ต้องเฟี้ยว
โอเคมึงว่าไงกูว่างั้นแหละ
เขาจำครั้งที่ไม่ได้ทำเฮียเรื่องแต่งตัวโคตรเสี่ยวเลยวะ
ไอ้หลไอ้โทนี่ไอ้ว่ากัน
ไอ้เฮีย
เฟี้ยวเฟี้ยว
ไอ้เหลือง
ว่าไงเพื่อน
เหลือง หัวมือไอ้สัตว์ทุกอย่างดีหมดนะ
เจ้านี้ก็ดีเหลือเกินเปลี่ยนเป็นเพลงไม่เอาได้ไหม
เฮ้ยไอ้นางไอ้เขียวไม่ได้งานเลยเว้ย
ไปงัดดิผมให้พี่งัดเนี่ยพี่ไม่งัดอ่ะ
โอ้ยเฮียเมื่อกี้มันก็เห็นว่าทำอะไรอยู่
กินข้าวบ้าง
เดี๋ยวไปเอากระสุน
อันนี้คนละร้าน
เลขเจ็ด ขอข้าวหน่อยเลขเจ็ด
เร็ว
มีช็อกโกแลตอะเอาปะ
กินของหวานเพื่อนหมองด
มองหมด
โถตัวตัวเด็กของหวานเลย
โอ้มึงไอ้ควาย
เอ้าไม่ได้ไม่ด่ากันดิเพื่อน
นี่เพื่อน
ไม่ด่ากันทำไมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อยขอ ขอหน่อยขอข้าวหน่อย
โถูกถูกถูก
เบอร์เจ็ด
อย่าคิดเยอะเฮีย
เอ็มนี้ชุดสองซ้อมเสร็จยังวะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยว ลบตู้ด้วย
ได้ครับ
แบบเกาะ
โคตรดีกว่าแจ็คไอ้เหี้ย
เลยพี่
พี่บังแจก
เรามักจะเป็นเรื่องเรามักจะเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของใครสักคนอยู่แล้วพี่
ถ้าไม่
เด็กเองก็ได้สัตว์
มันต้องชิบหายกว่าผมแค่นั้นแหละ
เทียบเพียวว่ะพี่
มีมาเปล่าพรุ่งนี้มาครับพรุ่งนี้ต้องเล่นเฟสอยู่แล้วครับ
แล้วถ้าจบเฟสผมบ้า อย่าห้ามผมนะพี่ แม่งเจอผมแน่